สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกๆท่านนะครับผมอาจารย์แบงค์จาก บ้านมหาเฮง888นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมก็จะมาลงแนวทางรวมฮานอยนะครับ เมื่อวานฮานอยแตกไป3ฮานอยนะครับผมปังปังปังเลยนะจ๊ะ ส่วน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไงรบกวนฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อได้อัปเดตคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะจ๊ะ อ่ะวันนี้ฮานอยครับผม ปังปังปังแน่นอน นะครับวันนี้ตัวเด่นให้เลยนะครับวันนี้ชอบเป็นพิเศษคือวันนี้คือเลข 9นะครับจะให้ลงให้ตารางก่อนนะแล้วก็จะเดี๋ยวไปเน้นตัวนี้นะครับ รองลงมาคือ5นะครับ แล้วก็8นะครับ9 9เด่นรอง5รอง8นะครับผม ก็2 3 6นะครับ เดี๋ยวคือมี5เอ้ย แป๊บนะจ๊ะอ่ะ9 9 2 9 5 9 6 9 8ตัวกัน นะครับ ก็จะมี52 53 56 58 82 83 86 93การเบิ้ลนะครับ9 9 5 5 8 8 6 6 3ตัว9 5 8 5 6 9 3 9 5 2 3 9อ่ะประมาณนี้นะครับ เด่น9รอง5กับ8นะครับ ใครชอบเลขตารางนี้นำเลขไปวิน 3 ตัวหรือ 2 ตัวได้เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเลขตารางเข้าทุกวันเลยนะครับ จับเลขไปรวมมัดเป็นเลขวิน 3 ตัวหรือ 2 ตัวนะครับ วันนี้อาจารย์ให้เด่น 9 รอง 5 กับ 8 นะครับผม 3 ตัวก็จะมี 9 5 8 5 6 9 3 9 5 2 3 9 นะครับ หรือใครชอบมากกว่านี้ก็ลองจับบวกเลขดูได้นะครับ ว่าชอบเลขไหนมาเติมเพิ่มได้ก็นะครับผม อ่ะวันนี้ฮานอยปังปังปังแน่นอน ยังไงรบกวนอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเห็นการอัปเดตในคลิปใหม่ๆของอาจารย์ในวันถัดๆไปนะครับผมยังไงวันนี้ขอให้โชคดีนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ